สะดุ้งทั้งประเทศแม่อั้มฟาดนิ่มๆ คนปากหมาได้เวลาคายหมาออกจากปาก ร้องซีดไปตามๆกันด้วยความแสบแสบถึงทรวง เมื่อซุปตาสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อ อยู่ดีๆก็โพสต์ภาพสุดชิล นั่งอ่านหนังสือที่บ้าน แต่ทำเอาหลายคนสะดุดตากับภาพปกหนังสือ ที่ว่าคนปากหมาได้เวลาคายหมาออกจากปาก งานนี้ทำเอาหลายคนอดคิดและก็อดสงสัยไม่ได้ ว่าแม่อั้มจงใจจะสื่อถึงใครหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้อั้มโดนเกรียนคีย์บอร์ดป่วนใช้คำหยาบ ด่าทอในไอจี แถมยังท้าทายให้ฟ้องร้องอ้างตัวไม่กลัวใครจับดำเนินคดีทำเอาแฟนคลับเดือดสุดๆ ซึ่งหลังจากลงรูปนี้หลายคนต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าชอบหนังสือเล่มนี้มากๆ แม่ก็คือแม่